สวัสดีครับ ผมนายเทพไท ล้ำเลิศ รหัส 1571010341104 สาขาวิศวะโทรคมนาคม วันนี้จะมาทำการบ้านระบบควบคุมครับ เริ่มข้อแรกเลยนะครับ จากรูป forward อันนี้นะครับ ได้ G1 G2 G3 G4 อันนี้นะครับ L1 เท่ากับ G2 G3 G4 G5 G6 G7 G8 L2 เท่ากับ G1 H2 L3 นะครับ เท่ากับ G2 H2 L4 นะครับ เท่ากับ G7 H4 นะครับ นี่นะครับ เท่ากับ L1 L3 ก็ L2 L3 L2 L4 L3 L4 อันนี้คือสูตรมันนะครับ นี้นะครับ เท่ากับวงเล็บ L1 บวก L2 บวก L3 บวก L4 บวก L1 L2 บวก L1 L3 บวก L2 L3 บวก L2 L4 บวก L3 L4 นี่คือสูตรมันนะครับ แทนสูตร จะได้ G1 G2 G3 G4 ส่วนด้วย 1 ลบ G1 H1 บวก G4 H2 บวก G7 H4 บวก G2 G3 G4 G5 G6 G7 G8 บวกด้วย G2 H1 G4 H2 บวกด้วย G2 H1 G1 H4 บวกด้วย G4 H2 G2 H3 G4 G5 G6 G7 G8 บวกด้วย G2 H2 G4 เอ้ย G5 H4 บวกด้วย G7 H4 H2 H3 H4 H5 H6 เอ้ย G5 G6 G7 G8 ครับ นี่นะครับจากบล็อกนะครับ ย่อมาเป็นกราฟ P1 นะครับ เท่ากับ G1 G2 G3 P2 เท่ากับ G1 G4 ลูปนะครับ L1 เท่ากับ G1 G2 H L2 นะครับ เท่ากับ G2 G3 H2 L3 เท่ากับ G1 G2 G3 L4 เท่ากับ G1 G2 เอ้ย G4 L5 นะครับ เท่ากับ G2 H2 นี่ครับ L1 L3 L2 L3 L3 L4 L1 L2 L2 L5 L1 L4 L1 L5 นะครับ นี่คือจากสูตรมัน เท่ากับ 1 ลบ วงเล็บเปิด L1 บวก L2 บวก L3 บวก L4 บวก L5 แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ บวกด้วย วงเล็บเปิด L1 L3 บวก L1 L2 บวก L1 L4 บวก L1 L5 บวก L 2 L 3บวก L 2 L 5บวกด้วย L 3 L 4นะครับ นี่คือจากสูตรแทนเข้าไปนะครับ G 1 G 2 G 3บวกด้วย G 1 G 4ส่วนด้วย 1 ลบวงเล็บเปิด G 1 G 2 H 1บวก G 2 G 3 H 2บวกด้วย G 1 G 2 G 3 G 4 H 2บวก G 1 G 4บวกวงเล็บเปิดลบ H 1 H 2เอ้ย G 1 G 2 H 1 G 2 G 3 G 4บวก G 1 G 2 H 1 G 2 G 3 H 2บวกด้วย G 1 G 2 H 1 G 4 H 2ลบ G 1 G 2 H 1 G 1 G 4ลบ G 2 G 3 H 2 G 1 G 2 G 3ลบ G 2 G 3 H 2 G 1 G 4ลบ G 1 G 2 G 3 G 4ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ